เฮ้ยหน้าผมขาวอยู่อ่ะคุณต้น คุณบอม
ฮะครับผม
โอ้ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ นี้เราไปส่งเพื่อนคนลาวกันนะครับผมกลับประเทศ
มา เราอยู่ที่ไหนเราอยู่กวางโจว
เราอยู่กวางโจวครับผม
ไม่ได้อัพคลิปเจ็ดเดือน เพื่อนกลับกันหมดแล้วเหลือเราแล้ว แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไปส่งคุณบอม
ได้ยี่สิบสามนี้เอ้ยยี่สิบสองกลางคืน
อ่า เออหมดแล้ว
นี่ไงคุณถ่ายคอนเทนต์เลยส่งเพื่อนมาราธอนน่ะ
ได้ส่งเพื่อนมาราธอนนะ
ใช่ผมจะส่งเพื่อนมาราธอนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะถามว่าอ้าว ทำไมเองยังไม่จบ
อ๋อผมผมซิ่ว
โอ้ผมซิ่วไปแล้วผมไป
ผมซิ่วปีหนึ่งครับ
ไปทะเลทลายมา มันช่วยได้ใช่ไหมเนี่ย มาจีนนี่แนะนำให้ตัดผมกันมาก่อนแล้วทรงผมอะไรก็ไม่รู้
ต้องครับ เพราะว่าคนตัดที่จีนนี้เขาจะตัดตามใจเขาเลย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับเขาจะอยากตัดยังไงเขาก็ตัดซะ ตอนอยู่ปักกิ่งแม่ตัดทรงผมอะไรให้ไม่รู้
<laughs> คุณก็เลย
ตัดผมก็เลยให้ไอ้ไอ้นนท์ตัดให้
โอ้ช่างนนท์ช่างนนท์
ใช่ เลยให้นนท์ตัดให้
ไอ้ช่างนนท์ไม่กลับมาด้วยนะถ้าช่างนนท์กลับมาด้วยน่าจะดี
เขาไปเรียนศิลปะแล้ว
เออเขาไปตามสายแล้ว
ไปตามสายเขาแล้ว
โอ้ ที่จีนอากาศเย็นไหมครับ
ร้อนครับ
กวางโจวร้อนครับ
ผมไม่รู้ที่ไทยเขาจะร้อนเหมือนที่กวางโจวหรือเปล่านะครับ
ที่ลาวแล้วครับ
ที่เราโอ้
โอ้
ร้อนหาดตับไหมครับ
อ้าวสรุปเราลืมเปิดคลิปเลยสวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับนี่
โอ้ ถ่ายตั้งนาน
อะไรนะชื่อชื่อช่องคุณชื่ออะไรนะ
นี่ ปาล์มพีดี
ตาม พี ดี Channel
ใช่ channel ห้องช่องที่ ห่างหายตลอด
นานๆจะลงที
นานๆจะลงทีเอ้ยรอบนี้เราจะตั้งใจตัด
โอ้ยไอ้นัทเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้นัทเอาเอาเอาร่มให้แต่ว่ามึงเอาไปเลยนะเอาไปใช้แล้วดูมันให้มา
ผมว่ามันก็น่ารักดีนะคุณ
หวาดเสียวเลย
คุณมีร่มหรือเปล่า
ไม่มี
คุณไม่กลัวดำเหรอ
ผมไม่กลัวเดี๋ยวผมกลับลาวผมก็ไปมกอยู่ที่ลาวอ่ะผมก็ไปมกอยู่ที่ลาวอ่ะ
ไปไปมกอะไรครับ
ใช่
มกอยู่ที่ห้อง
โอ้เก็บตัวเก็บตัวหมกไปหมก
อ๋อหมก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 เก็บตัว
อ๋อหมกตัวหมกตัว
ไป ไปมก
คุณเอ้ย
อ๋อ
คุณเอ้ยไม่ได้เอ้ยไปมกอ่ะ
ออก ออกเสียงพี่เหรอ
ออกเสียงผิดไปหมกไปหมก
อ๋อ
เออไปมก เอาละ
บินกลับหอแล้วบ๊ายบาย
คุณจะไปแล้วเหรอ
เจอกันครับ ไปแล้ว
คุณพี่ไปส่งผมก่อนได้ไหม
ผมว่าตกกลางทางก่อนนะคุณล้มมนนะ
เอาละเรา ทำยังไงกับไอ้รถคันข้างหน้า
นี่ไง
อ๋อเขา
ไอ้เป็นเพจอะขึ้นไปเลย
เขาหลบให้แล้วนี่วะเขาหลบให้แล้วนี่วะ
ขึ้นไปเลย
ลบอะไรวะเขาหลบ
หลบหลบ
<laughs> ติดมาจากมก จบแล้วผมว่าทรงผมต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงวะ
ผม
ทรงอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห คุณก็ไม่เกรงใจผมเลยนะที่จอดรถเนี้ย
<laughs> ไฟเลยไหมคุณ
เอาเลยคุณเดี๋ยวผมเชียร์
บวกเลยเปล่า จริงเหรอ
เดี๋ยวผม
ช่วย
คุณ
เชียร์
ด้วยนะ
คุณจะไม่ใส่เหรอ
ผมจะเดี๋ยวผมเชียร์
เราจะเดินทางไปส่งเพื่อนคนลาวที่สนามบินไปหยุน จีชาง
ไป 机场
ใช้เวลาเดินทางโดยประมาณหนึ่งชั่วโมง
一个小时
อ่า เป็นไงเรารักเพื่อนขนาดไหน เพลงอันนี้ต้องเข้าเลยอ่ะฉันอะไรนะไม่ทำให้เธอลำบากอ่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่จะไม่ยอมให้เธอลำบากอ่ะ แล้วมาส่งนะแต่ว่า ให้เพื่อน
จะไม่ทำให้เธอลำบาก
นู่นไงจะไม่ทำให้เธอลำบากขึ้นสะพานนั้นไป ไม่ลำบากแน่นอน
ถ้าเข้าตีเกียร์ก็เย็นแล้ว
ใช่ไหม
ได้ถ้าเข้าตีเกียร์ก็เย็นแล้ว
นิดเดียว โอ้คุณเอ้ยมันช่างจ้าซะเหลือเกินหมายถึงหน้าผากผมเนี่ย
จังจ้าไปเลย
เรามากันกี่คนวะเนี่ย
ฝั่งหลังฝั่งหลังฝั่งหลังคุณไปฝั่งหลังบ้าง
ฝั่งหลังฝั่งหลัง ฝั่งหลัง สวัสดีครับ
ครับ
ลง YouTube ครับ
โย
เนี่ยผมว่าตัดลงไม่ได้อีกนะเดี๋ยวดูไม่รู้จะพูดอะไร
รถไล่รถไล่
เราได้เราได้พี่บ้าว
รถไล่รถไล่รถไล่
เราได้ เราได้เราได้เราเราได้
ไปถึงรถมันไหลรถมันไหลช่วยหน่อย
เราได้
ดังโคตรไว้เลย
ไม่ได้เลยนะ คนใต้ไปนี่ไม่ได้นะเราได้พี่บ้าวนั่นเราได้เราได้ เราได้เราได้
รถไหลรถมันไหล
เราได้
คุณแบบนั้นเลย
จะไม่ยอมให้คุณลำบากว่ะคุณต้น
แบบนั้นเลย
ไป ผมจะไม่ยอมให้พวกคุณลำบาก
อะไรเดี๋ยวผมแก้วันหลังไปด้วย
เอายังไงเขาบอกว่ามันลำบากอ่ะพูดอย่างนี้เหรอ
ไอ้คุณเสียงจะไม่ยอมให้คุณลำบากเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปอย่าง ตัวเบา
ว่านะ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ที่อ่ะ
มันมันใช่แหละ
คุณไม่น่าทำอย่างนี้อ่ะ
เอามาคุณนับหนึ่ง
ลงรถดีกว่า
เออเรียบร้อย
เออโอเคยกขึ้นแต่แรกก็หมดเรื่อง
เออ
เป็นไง
ว่ามันทำไม่ถูก
จะไม่ยอมให้เธอลำบาก
โอ้ผมว่าผมก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะ ไม่ลำบากเลย
เฮ้ยแต่ข้างหลังทำไมท้องฟ้ามันสวยวะ
เออ เออ เออ
แล้วเขาไงเขาเสียตังค์
ขับมาแล้วครับ
เพื่อนเป็นประโยชน์ไหมครับ
จ่ายตังค์ให้ผมด้วยนะครับ
โอ้ โอ้เพื่อนผมมีแต่คนดีๆอ่ะ มีแต่คนแบบชอบช่วยเหลือกันอ่ะ
ช่วยให้กำลังใจได้ปะ
เออ มันร้อน
ร้อนอยู่
ร้อน
ถึงขั้นต้องเปลี่ยนผ้าเลย ไม่ไหว
อ๋อใช่
ผมนี่ถอดหมดแล้ว ก็ตอนกินข้าวใส่อย่างหนา ตอนนี้ผ้าออกกำลังกาย จะไม่ยอมให้เธอลำบากอีกแล้วอ่ะคุณ
ตรงกลางเลยถลายเลยพ้นตรงกลางอ่ะ
เออ ปรากฏถลายไปทั้งคนด้วยเลย
ประกันก็ไม่ได้ซื้อนะ
ยังต้องใช้ประกันอีกเหรอ
ประกันก็ช่วยผมไม่ได้ตอนนี้
ประกันผมเหมียนเพ่อะครับฟรีไม่มีอะไรเลย
เหมียนเฟย ผมก็ไม่ได้ทำ อ่ะแล้วเขาจะไม่ปิดเหรอ ประกันเราเนี่ย ปิดเทอม
ดีคุณนะคุณตาผมบ้านอ่ะคุณต้องจับสี่สิบหกโลอ่ะแล้วคุณจะรู้สึก
คุณจะมาช่วยผมแบกเหรอ
ไม่ผมให้คุณตาปีเถอะ
อ้าว ปีหน้าคุณจะไม่มาเหรอ
ปีหน้าผมไม่น่ามาแล้ว
โอ้จบแล้ว ผมจะต้องรับปริญญาคนเดียวเหรอ
โอ้โหผมมารับปริญญาที่ลาวได้ไหม
เดี๋ยวไว้ผมจะไปเที่ยวแล้วกัน
เห็นใจตังผมบ้าง
เดี๋ยวตัดลงเถ้าแก่ใหญ่ประจำเมืองลาวในอนาคต ตัวฉันในอีกกี่ปีข้างหน้าดีคุณ
ถ้าผมไม่ไม่ได้เป็นเท่าแก่ผมก็น่าจะเป็นเด็กเท่าแก่อะ
เด็กเท่าแก่แล้ว
ทางลัดทางลัด
โอ้ตัดลงตัดลง
ทางลัด โอ้ยนี่มันต้องแบกลงด้วยใช่ไหมเนี่ย
รัด ใช่ มันไม่มีบันไดเลื่อน
โอ้ พวกคุณนะ
ครับ
ภาษีที่พวกคุณเอาไปอ่ะพวกคุณเอาไปทำอะไรนะ
อุ้ย คุณพูดถึงที่ไหนนี่
ผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
<laughs> ผมไม่น่าจะใช่ที่นี่วะผมว่าผมก็จะกลับยี่สิบเก้านะ ปีหน้า
เดี๋ยวนะ
<laughs> ใช่
มาลองกลับก่อนไหมเผื่อคุณกลับไม่ถูกอ่ะ
ใช่ไหมเอ
เออลองกลับก่อนนี้
อ
เออเนี่ยคุณลองกลับไปก่อน
ดูเป็นคนมีเงินขนาดนั้นเลยนะ
ต้องไม่มีบันไดเลื่อนด้วยนะ
ลำบากคนตัดอีกแล้วเนี่ยหม่ำๆอะไรข้างหลังเนี่ย
เออ
เชิญครับ
นี่ไหวไหม
มีแต่เพื่อนดีๆใช่ไหม
มามาคุณรับผมช่วย
นี่
ไปละไปละไปละ
<laughs> ไปเหอะ <laughs> เองไปเหอะ ผมจะโดนเขาจับไหม ไม่หรอกนะ เฮ้ยเขาบอกเลยนะข้างบนห้ามทำอะไรห้ามพกปืน นี่ไงออนนี้ใส่เข้าไปด้วย
你这个是拍你是
是拍我自己的ห้ามห้ามถ่ายตอนตรวจด้วยนะ ถ่ายตัวเองได้ เอาละ拍我自己的หน้าผมใหญ่ขนาดนี้ <laughs> หน้าผมใหญ่ขนาดนี้
เอาอะไรมา
ใช่ มันคืออะไรกัน ผมเกือบแล้ว ผมเกือบไปเข้าฮ่องกงแล้ว
ทำไมคุณ
เขาคิดว่าผมถ่ายเขา
อ๋อ ถ่ายไม่ได้
ใช่ใช่ แต่เราไปตัดลงได้นะ เพราะเขาไม่ได้ดู
<laughs>
แต่ถ้าเขา
เราตัด YouTube ไทยไง
เออถ้าเขาดูได้ก็
เขาอาจจะฟ้อง
ซื้อข้าวไปเลี้ยงผมด้วยนะ อย่าลืมเอาข้าวไปเลี้ยงผมนะพวกคุณนะแต่ถ้าเป็นกล้องใหญ่ผมว่าผมน่าจะโดนเก็บไปแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
แต่กล้องใหญ่อะกล้องที่ผมมีอะ
เขาไม่เอา
น่าจะใช่ เขาไม่ค่อยให้ถ่ายที่นี่ ผมเลยไม่ค่อยออกมาถ่ายสักเท่าไหร่ แต่ที่ไต้หวันอะง่ายสบายมาก
คุณต้องทำคอนเทนต์
คุณไปไหน
มึงละ
เฮ้ยยังไม่ทันถึงเลย
นี่เข้าได้ไหมเนี่ย ได้กันแล้ว เข้าไงก็ทางนี้ใช่ไหม ไม่ได้
นั่นไงคุณก็สแกนแล้วก็เดินมาพร้อมกันเลย
เป้าหมายผมไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะ
เฮ้ย
เป้าหมายผมอยู่ที่ลาว
อ๋อ
จะลากศพเขา
ทำอะไรนะ
อันนี้ตัดต่ออันนี้อันนี้ไม่ต้องตัดต่อ
ไม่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 เกี่ยวกับล่าศพผมว่าเป้าหมายแฟนผม
อ๋อ คนรักแฟนผมขึ้นให้เลยคนรักครอบครัว
อันนี้ต้องตัด
คุณเสียง ลองดู เออมีใครอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า คุณซุกใครไว้หรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันที่ตีเทียดีกว่าไป ไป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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเซิร์นครับเซิร์น
มันมีบันไดเลื่อนหรือเปล่า
ไม่ไม่บันไดเลื่อนบันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนก็ได้ แม้ฉันจะคิดถึงเธอแค่ไหนในโลกนี้
ดูรูปถ่ายใครนะ
รูปถ่ายแฟนครับ
อ๋อ ตอนนี้ไงตอนนี้ตอนนี้ดูรูปถ่ายก่อน
ดูรูปถ่ายแล้วทำไม
ดูรูปถ่ายก็คิดถึงไง
คิดถึงแฟนไง
เออ เพื่อนแต่ละคน อ่าคุณเสียง
คุณใช้อะไรอ่ะ
ฮะ ผมใช้นาฬิกา เชิญครับ ลูกทัวร์ทั้งหลายตามผมมาครับ <laughs> ยังไงลูกทัวร์ตามผมมาเลย ถูกแล้ว อ้าวกระเป๋าอ๋อ เดินครับลูกทัวร์ทั้งหลาย
ถ้ามันเป็นแบบว่ากลับหน้ากันนะมีสาวผมมาต้องไปจับ เหมือนในคลิปไปเหมือนในคลิปอะเคยทำไหม เคยเห็นไหม
ไม่ไม่จับคลิปจับมือผู้ชาย
ไม่
จับมือผู้ชายเออนั่นได้อยู่ความคิดดี
แล้ว
ก็ให้มันไล่ต่อยแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้น
คิว วี แปดแปดสอง
นั่นไง คิว วี แปดแปดสอง เค สองศูนย์สองสองนั่นแหละ
แค่สองศูนย์ถึงสองสอง
นี่ไงตรงนี้เลย
อีกสักสิบปีผมไปหาคุณ
โอ้โห
นู่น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 ข้างหน้านู่น
ยี่สิบแล้วเข้าข้างหน้าเลย
ทำไมสมุยนะมาเที่ยวบ้านผมเหรอ
ผมจะไปเสม็ดเฮ้ยไม่เอาดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้อัดเลยไม่มีใครอัดอยู่
อยู่บ้านผมนี่แหละ
อ๋อ ไปคุณไปเช็คอินก่อน
กำลังรอข่าวอยู่ครับผม
โอ้แทบมองไม่เห็นเลย
นู่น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 
ไหนวะนั่น แล้วก็นั่นพ่อหนุ่มสองท่าน อืม ทรงผมที่ไม่ได้ดังใจ
มีใครทรงผมได้ดังใจผมก็ทรงผมไม่ได้ดังใจเหมือนกันคุณเอ้ย
มาที่นี่ไม่ได้ดังใจเลยครับ
ผมว่ามันต้องรอยาวอีกหลาย อีกหลายอ่ะหลาย
น่าจะอีกนาน
เอออีกนานอยู่คุณ
ไม่ตอนนั้นผมไปใช่ไหมผมบอกว่าให้ตัดอันเนี้ยตัดแค่แบบข้างในข้างนอกไม่ต้องเขาก็ซอยใหญ่เลย
มันพวกทูบ็อกมันนี่ใช่ใช่ไหมก็คือ
ใช่เออ
แล้วก็ ข้างในเออเข้าใจเข้าใจ
ให้แบบข้างในมันเกรียนๆเนี่ยอ่าเรียบร้อย
ของต้น
คำนวณมาดี
หนึ่งเก้าเก้าอ่ะ
คำนวณมาดี
เรียกว่าเต็มแม็ก
ยี่สิบปีน่าจะเท่มากเลย
ยี่สิบจุดเก้าเก้าก
ระเป๋ามันหนักอะไรผมไม่เผื่อให้
ไม่เผื่อ
เราต้องเผื่อเองหรือเปล่า ไม่ใช่เขา
ผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
หรือคุณอาจจะเป็นนักเลง
ไม่ใช่นะ
แต่ผมว่ามืดว่ะหมายถึงผมอะมืด <laughs> หน้ามืด
คุณต้องเอาหันไปด้านนี้ดิ
ต้องต้องมีแสง
มืด <laughs> ด้านไหนด้านนี้เออด้านนี้ไม่มืดด้านนี้ไม่มืด
ต้องหันไปด้านนู้นแล้วแหละ
พวกผมก็ไปไหนต่อ
นี่ไงไหนประตูไหน
ไอ้ตรงที่สีเจียนเขาเออไม่ต้อง
อ๋อต้องไปก่อน
เก้า F F F ผมว่าทางนู้นว่ะอ๋ออันนี้ซีดเกต A หนึ่งสี่เก้าอ่าใช่อันนี้แหละ
คุณดูยังไง เอ หนึ่งสี่เก้า
นี่ไง เอ หนึ่งสี่เก้าเกตประตูที่หนึ่งสี่เก้าอันนี้หนึ่งสี่สี่มันจะอยู่ระหว่างนั้นอ่าใช่
หนึ่งสี่เจ็ดสาม
โอเคหลังจากนี้ผมเข้าไปกับคุณเบลล่าแล้วนะ
ใช่พวกผมส่งได้แค่หน้านี้แล้วนะ
เหรอ
ได้ก็ต่อเมื่อเข้าในกระเป๋าโดเรมอนน่าจะโดนรวบอยู่
ไม่ใช่ว่าต้องไปก่อนสี่โมงเหรออ๋อนี่คือเวลาขึ้นยนต์ใช่ไหมขึ้นเครื่องบินใช่ไหมหนึ่งหกสี่ศูนย์อ่ะ
ไม่ใช่เอ๊ะ
登记时间ใช่
เออใช่อันนี้กี่โมงอีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะคุณต้องไปรอหน้าเกตแล้ว
ใช่คุณต้องรอหน้าเกตได้แล้วตอนนี้ สแกน
โอเค ไหนเรามาถ่ายรูปด้วยกัน เดี๋ยวผมไปแคปมา
มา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 ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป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  แคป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  ไหนวะ แชะ แคปยังแคปยังแคป
เจอกันครับผม
เจอกันพวกคุณ
สวัสดีครับคุณ หวังว่ากลับไป
เจอกันเจอกันเจอกันวันที่สามเก้าสามเก้า
ไป
เจอกันครับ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 
กินห้อง
เดี๋ยวถ้ามีข่าวดีผมจะเรียกนะฮะ
โอเคถ้ามีไปลาวเมื่อไหร่ก็
ได้เลย แต่ถ้าไม่มีข่าวดี
ปลอดภัย
โอ้โหเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ เจอกันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม
มาครับผม
อ่ะ
มาเรากลับ
เราส่งเพื่อนเสร็จเรียบร้อย เราก็
เราก็กลับครับผมปิดคลิป
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ